มาสอบถามกันว่าวิธีการเลี้ยงแพะกับแกะเนี่ยเขามีวิธีการเลี้ยงกันยังไงนะครับจนประสบความสำเร็จเป็นสิบปี ที่พ่อบอกเมื่อกี้บอกว่าดีกว่าทำนา
อ่าดีกว่า
มันดียังไงครับพ่อบอกสักหน่อยนึง
เรามันไม่ต้องลงทุนอะไรเยอะ
อ๋อ
อีกการลงทุนนี่แหละ
อันนี้สำคัญใช่ไหม
<laughs> สำคัญ
ต้นทุนมันเอามา สร้างแบบว่าเป็นเงินเป็นทองเนาะแต่ความหมายคือลงทุนไปแล้วถ้ามันไม่ได้นี่มันก็เจ็บหนักนะ
ครับ เจ็บหนัก นี่ไม่ต้อง
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องนำชัยเพื่อนเกษตรนะครับช่องที่จะพาทุกท่านนะครับมาเรียนรู้เรื่องราวของการทำการเกษตรและอาชีพที่หลากหลายครับ อีกหนึ่ง อี พี นะครับท่านผู้ชมอยากพาท่านผู้ชมมาชมเรื่องราวของการเลี้ยงแพะนะครับเลี้ยงแกะพร้อมกันแบบนี้ที่อยู่ด้านหลังของผมเนี่ยครับ เดี๋ยวไปชมรายละเอียดนะครับว่าเขามีวิธีการเลี้ยงยังไงจนประสบความสำเร็จและเลี้ยงมาตลอดสิบปีแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูนะครับท่านผู้ชมข้างหลังครับไปไปดูนะครับ โอ้เยอะมากครับท่านผู้ชม มาเดี๋ยวพาไปดูครับ เยอะมากเลยครับทั้งแพะทั้งแกะ เดี๋ยวไปทำความรู้จักกับเจ้าของฟาร์มครับท่านผู้ชม ตอนนี้กำลังให้อาหารเลย เป็นกิ่งกระถินครับ อ้าวพ่อสวัสดีครับ เดี๋ยวเหน็บไม้สักหน่อยพ่อขออนุญาตนะครับ อ่าพ่อแนะนำตัวสักหน่อยครับพ่อชื่ออะไรครับ
ลุงลอบุญเครือมากครับ
ลุงลอเนาะ
อ่า
อันนี้เลี้ยงแพะกับแกะ
แพะแกะสองอย่าง
เลี้ยงพร้อมกันแบบนี้เลย
อ่าแบบนี้
เอามาเลี้ยงด้วยกันได้ครับแบบเนี้ย
มันก็ไปด้วยกันกินด้วยกันนะ
อืม
ขึ้นนอนก็ขึ้นนอนด้วยกันนะ
โอ้
<laughs> เลี้ยงง่าย
เลี้ยงง่าย โตเร็ว
โตเร็ว
อายุเขา
อาหารไม่อาหารไม่ต้องเนี่ยอาหารมันนะ
ประมาณ อาหารทั่วไปได้เลย
เนี่ย
ก็คือพวกกิ่งกระถินกิ่งไม้
อ่า
เลี้ยงง่ายครับ
ง่ายง่าย
แพะกับแกะก็กินแบบเดียวกัน
แบบเดียวกันหมด
เราก็ไปหาแถวแถวลอกแถวบ้านเนี่ยโอ
ใช่
้ เลี้ยงมาสิบปีใช่ไหมพ่อที่พ่อบอกเมื่อกี้
สิบสองปีแล้วครับ
สิบสองปีแล้วโอ้ แสดงว่าประสบการณ์ไม่ใช่น้อยแล้ว
อ่า
เริ่มต้นตั้งแต่แรก พ่อรอเอาที่ไหนมาเลี้ยงก่อนนะครับพ่อ
ครั้งแรกเลย ไปซื้อมาจากทุ่งเสลี่ยมแพะ
ทุ่งเสลี่ยมนี่จังหวัดสุโขทัย
อ่า
แล้วที่นี่บ้านอะไรนะครับพ่อแนะนำพิกัดสักหน่อยหนึ่ง
บ้านบึงทับแรดหมู่สาม
หมู่สามตำบลเหรอครับ
ตำบลลานกระบือ จังหวัดกำแพงเพชร
จังหวัดกำแพงเพชรนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่กำแพงเพชรนะครับท่านผู้ชมครับ
<laughs> อ่า
พอดีผ่านไปผ่านมาแถวเนี้ยนะครับก็เห็นพอดีเลยนะครับก็เลยแวะเยี่ยมสักหน่อยนึงนะครับมาสอบถามกันว่าวิธีการเลี้ยงแพะกับแกะเนี่ยเขามีวิธีการเลี้ยงกันยังไงนะครับจนประสบความสำเร็จเป็นสิบปี ที่พ่อบอกเมื่อกี้บอกว่าดีกว่าทำนา
อ่าดีกว่า
มันดียังไงครับพ่อบอกสักหน่อยนึง
เรามันไม่ต้องลงทุนอะไรเยอะ
อ๋อ
อีกการลงทุนนี่แหละ
อันนี้สำคัญใช่ไหม
<laughs> สำคัญ
ต้นทุนมันเอามาสร้างแบบว่าเป็นเงินเป็นทองเนาะแต่ความหมายคือลงทุนไปแล้วถ้ามันไม่ได้เนี่ยมันก็เจ็บหนักนะ
ครับ เจ็บหนัก นี่ไม่ต้องกลัว
เออแล้วเลี้ยงแพะเนี่ยต้นทุนเลี้ยงยังไงครับตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยพ่อ
ต้นทุนครั้งแรกเลยลงทุนมาเจ็ดหมื่นกว่า
เจ็ดหมื่นกว่าโอ้นี่ก็สูงเหมือนกันนะครับเนาะ <laughs> ถ้าพูดถึงว่าลงนาเจ็ดหมื่นได้คนละอย่างกันเนาะ
อ๋อ <laughs> โอ้
ถ้ามาลงกับแพะกับแกะนี่ก็
มันมันยาว
กำไรดีกว่าเอาระยะยาว
ยาวยาว ยาว
แสดงว่ามันมีการออกลูกออกหลานใช่ไหมครับเราก็ได้ได้ต่อเนื่องมา
ใช่ โอ้นี่ถ้าไม่ขายเลี้ยงไม่ไหว
อืม
เลี้ยงไม่ไหว ปีนึง ปีนึงออกสามครั้งอะ
เจ็ดหมื่นแต่ก่อนได้แพะหรือแกะครับ
แพะ
เป็นแพะใช่ไหมเอามาเจ็ดหมื่น
อ่าแพะมา
เจ็ดหมื่นนี่ได้ประมาณสักกี่ตัวพ่อ
ห้าสิบกว่าแม่
ห้าสิบกว่าแม่
เออ
ได้มาห้าสิบกว่าแม่เอามาลงนี่เลย
เออ ลงนี่เลย
ไม่มีตัวผู้ใช่ไหม
อาถ้าพูด
ปนกันมา
พ่อพันธุ์ต้องมีมาสิ
อ๋อพ่อพันธุ์เอามาเยอะไหมช่วงนั้น
พ่อพันธุ์ตัวเดียว
ตัวเดียวใช่ไหม
ไม่ใช่ ไม่ต้องเยอะ พ่อพันธุ์
อืม พ่อพันธุ์ที่ว่าซื้อครั้งแรกเนี่ยเอามากี่ตัวนะพ่อ
ตัวเดียว
หนึ่งตัวได้เมียเท่าไหร่นะเกือบสี่สิบกว่าตัวสี่สิบเก้าตัวโอ้เมียเยอะแล้วเนี่ย
อ่า
<laughs> นี่นะครับ
<laughs> เมียเยอะ
เต็มคอกแล้วเมียเยอะเลยนะ
เยอะ คนกันเป็นไง
ถ้าคนเป็นงั้นนะเฮ้ยชอบใจใหญ่เลยบอกอะ
<laughs>
คนไม่ได้พ่อคนต้องคนต่อคน
ไม่ได้ <laughs>
อ่ะนะครับเดี๋ยวเข้ามาเรื่องราวของการเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะกันก่อนนะครับท่านผู้ชม
อ่า
ก็พูดถึงว่าถ้าเราเอามาเลี้ยงครั้งแรกเนาะในต้นทุนประมาณ เจ็ดหมื่น บาทใช่ไหมครับก็คือตัวผู้หนึ่งตัวตัวเมียสี่สิบเก้าตัวแล้วต่อมาปีต่อมาเนี่ยออกผลผลิตเท่าไหร่ครับพ่อมีลูกมีหลานออกมาเท่าไหร่
อ๋อ
ช่วง
มันก็เยอะ
ถึงหลักร้อยไหม
ไม่อยู่ปีปีหนึ่งร้อยกว่า
ร้อยกว่า
เออปีร้อยกว่า
ก็คือเขาออกลูกมาร้อยกว่าโอ้แสดงว่าเยอะพอสมควรนะครับเอาง่ายๆว่าตัวเนี้ยตัวเมียเนาะครั้งแรกที่บอกว่าเริ่มสี่สิบเก้าตัวก็ออกมาอีกประมาณห้าสิบกว่าตัวก็ถือว่าเราได้กำไรเพิ่มมาแล้วหนึ่งเท่าละ
อ่า ไม่มีแล้วขายหมดแล้วไอ้นั่น
โอ้
<laughs>
แล้วช่วงแต่ก่อนเนี่ยขายนะครับพ่ออายุเขาเท่าไหร่ครับถึงจะขายได้อะ
พอจากก็เริ่มออกนะสามเดือนจับหมด
อืมสามเดือน
สามเดือน
สามเดือนก็เริ่มจับขาย
จับขายแล้ว
แล้วเวลาเราจะไปขายเนี่ยเขาทำยังไงล่ะพ่อ
เออพ่อค้าประจำมีตลอดอะ
มีเข้ามาอยู่แล้ว
มาอยู่แล้ว
โซนบ้านเรานี่เลี้ยงกันเยอะไหม
เฉพาะโซนในหมู่บ้านนี่ยี่สิบกว่ามั้ย
โอ้โหยี่สิบกว่าฟาร์มที่เลี้ยงแบบนี้
อ๋อ อ่า
อืม
แต่เขาน้อยไม่เยอะ
ครับ นี่ก็เลี้ยงแบบนี้มาตลอดเลยใช่ไหมครับ
อ่านี่ตลอด
มามาดูนะครับท่านผู้ชมนี่ครับทั้งแพะทั้งแกะอันนี้แกะที่ขนฟูๆแบบนี้
ใช่
อันนี้คือแกะนะครับมันก็กินแบบเดียวกัน
แบบเดียวกันหมด
มีอาหารอะไรเสริมไหมพ่ออย่างสมมติว่าพวกอาหารเสริมอะไรต่างๆมีไหม
ไม่มีไม่มี
ก็คือธรรมชาติล้วนๆเลยอยู่นี่
ธรรมชาติธรรมชาติ
โอ้
ธรรมชาติ
เนื้อแพะเนื้อแกะครับท่านผู้ชม เขาเลี้ยงกันอย่างนี้แล้วราคาเนี่ยมันแตกต่างกันไหมครับระหว่างแพะกับแกะ เขาขายกันยังไงครับพ่อตอนนี้
เดี๋ยว เดี๋ยวนี้แกะราคาดีกว่าแล้ว
แกะดีกว่าเขาขายยกตัวนี่กิโลแล้วเท่าไหร่ครับโดยคร่าว
ดีกว่าแล้ว แกะเดี๋ยวนี้ร้อยห้าบาท
ๆร้อยห้าบาท หนึ่งตัวอ่ะตัวใหญ่ๆอย่างเงี้ย
แพะ
สมมติว่า
เนี่ยนะที่จะขายขนาดนี้
ขนาดนี้อันนี้ประมาณกี่โลพอเลย
นี่ยี่สิบเก้าโลเนี่ยซื้อมา
โดยเฉลี่ยยี่สิบเก้าโล
ซื้อมาทำพ่อพันธุ์
อ๋อ
ซื้อมาแทนกันเรื่อยไว้
อืม
เราไม่ต้อง
เอาแล้วเวลาเราจะขายเนี่ยอย่างสมมติว่า อันนี้แพะเนาะ
แพะ
โลละหนึ่งร้อยห้าบาท
อ่า
หนึ่งร้อยห้าบาทนี่ ยกตัวนี่ประมาณสักกี่กิโลครับถึงเราจะขายได้
ที่เราแพะสามเดือนที่เราจะขายนะ
ใช่ครับน้ำหนักต้องเท่าไหร่
สิบเจ็ดโลสิบแปดโลยี่สิบโล
ไม่เกินยี่สิบโลประมาณนี้โอ
อ่า
้ ยี่สิบโลก็ไปคูณร้อยห้าเอาเนาะ
อ่า <laughs> มันมัน
โดยเฉลี่ยประมาณนั้นครับท่านผู้ชมครับ
มันก็อยู่ได้
อยู่ได้เนาะ
<laughs> อยู่ได้
แสดงว่าเนี่ยอย่างสิบกว่าปีที่พ่อทำมานี่ก็ ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ
อ่า
เลี้ยงเลี้ยงชีพได้เป็นอาชีพได้
เป็นอาชีพ
จนมีมาหลายๆฟาร์มเพราะว่าของพ่อก็เป็นฟาร์มต้นๆที่ว่าทำมาตั้งแต่ครั้งแรกอยู่แล้ว
ของ มันมันมันตามก็เรื่อยอะ
โอ้
<laughs> ตามเรื่อย
นี่ก็เป็นกิ่งกระถินครับไอตัวนี้ขาอยู่ข้างบนแล้วนี่นี่
<laughs>
<laughs> นี่ครับโอ้นี่พ่อพันธุ์
เนี่ยพ่อพันธุ์
กี่กิโลพ่อเนี่ยตัวเนี้ยพ่อพันธุ์เนี่ย
ประมาณประมาณหกสิบ
หกสิบ
อ่า
อืม ตัวใหญ่ที่สุด เป็นตัวแรกๆนะที่เข้ามาหรือว่าเป็นตัวใหม่ที่เอาเพิ่ม
มันมันต้องเอามาแทนกันเรื่อยอ่ะมาพอมันจะทับลูกเราก็ต้องถ่ายออก
อ๋อ ครับ ก็คือ
เนี่ยถึงเอามาไอ้นี่มาแทนอีกแล้วเนี่ย
อันนี้มาแทน
มาแทน
เหมือนคล้ายๆเป็นตัวที่สองตัวสำรองมา
อ่าสำรอง
อ๋อ นี่ครับกินกินกระถินเสร็จแล้ว กินผักกระถินเสร็จแล้วนู่นครับไปดูครับ
นอน
นอนครับสบายไหม
พักผ่อน
พักผ่อนครับนี่ ข้างในก็จะมีที่นอนให้ อันนี้เป็นเป็นโรงเรือนใช่ไหมพ่อข้างใน
อ่า
แล้วเวลาเขานอนเขานอนยังไงนอน
แต่ นอนนู้นนู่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 นเราเราไหน
แบบไหน ไป พาไปชมหน่อยครับว่าเป็นยังไง
เราเราไหนนู่น
เดี๋ยวไปดูครับท่านผู้ชมครับไป โอ้นี่ครับกินแล้วก็นอน อันนี้ดีเนาะเพราะว่าที่เขามีให้วิ่งเนาะเยอะพอสมควรนะครับนู่น
ใช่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 
นะครับ
ให้มันออกกำลังกายมัน
นี่ไงอาหารเสริมเกลือแร่นี่นี่มีเกลือแร่ครับ
<laughs> เกลือแร่ มีตลอด
อืม
หน่อยนู่นหมดอีกแล้วเดี๋ยวต้องเอามาแขวนอีก
เสริมไว้ กินเสร็จแล้วก็มานอนนะครับมีที่พักที่นอนโรงเรือนให้ เลี้ยงคนเดียวเหรอพ่อเวลาเราจะหาอาหารหาอะไรก็เลี้ยงคนเดียวแบบนี้
คนเดียว คนเดียว
โอ้
ลูกๆมันก็ทำไร่ทำนากัน
อืม
เราอาชีพของเราไอ้เนี่ย
สิบกว่าปีแล้วเนาะ
ครับ
นี่ครับเดี๋ยวพาไปดูโรงเรือนข้างในครับท่านผู้ชม เป็นแบบนี้เลย เปิดประตูมาแล้ว เลี้ยงในพื้นที่ประมาณกี่ไร่เนี่ยพ่ออยู่ตรงเนี้ยจากโรงเรือนไปนี่ครับถึงหน้าบ้านเนี่ย ถึงสองไร่ไหม หรือว่าเกิน
นี่มันก็ไล่กว่าแล้วนะ
ไร่กว่าเกือบสองไร่ประมาณนั้นนี่ครับ
<laughs> เนี่ยที่บริเวณนี้เป็นที่หมดอะ
โรงเรือนครับท่านผู้ชมมาดูฝั่งนี้
เฉพาะที่อยู่ในเก้าไร่กว่า
โอ้โหเลี้ยงสบายเลย
<laughs> อีนู่นบ้านลูกสาวนะ
โอ้ อันนี้นานหรือยังครับพ่ออยู่เนี่ย โรงเรือนเนี้ย
ก็สิบกว่าปีอะ
สิบกว่าปีไปไปดูนะครับท่านผู้ชมครับอยากเห็นกันบ้างว่าสิบกว่าปีเป็นยังไง
<laughs> พื้นเริ่มเริ่มจะนั่นแล้วจะจะซ่อมอีกแล้ว
อืมนี่ สิบกว่าปีครับก็เป็นไม้ไผ่เนี่ยเนาะพ่อเนาะไผ่
ไม้ไผ่ทั้งลำ
ทั้งลำเลยใส่แบบนี้มาครับ แสดงว่าที่อยู่ข้างหน้าหน้าเมื่อกี้ที่กินอาหารก็อยู่ทั้งหมดต้องมานอนที่นี่
มานอนนี่หมด
โอ้
ขึ้นนี่หมด <laughs>
ร้อยกว่าตัวครับและโรงเรือนนี้อายุกว่าสิบปีแล้ว
สิบกว่าปี
สิบกว่าปีสิบสองปีแล้วครับ
<laughs>
นานมากนะครับเสาเป็นเสาปูนครับท่านผู้ชมนี่เสาปูนแล้วก็เป็นคานไม้นะครับ คานไม้แล้วก็ไม้ไผ่
ไม้ไผ่ตีบน
เอาแล้วพวกมูลเขานี่เอาไปขายได้ไหมพ่อแบบเนี้ย
ขายเรื่อย
โอ้ ขายเป็นแบบไหนครับโลเท่าไหร่
นะเป็นกระสอบแบบนั้น
กระสอบ เดี๋ยวลงกันหน่อยนะครับท่านผู้ชม
เนี่ยเด็กเด็กมันโกยออกมาขายกันเรื่อย
สูงเหมือนกันนะเนี่ย โอ้
เนี่ยเนี่ยกระสอบไปยี่สิบ
กระสอบละยี่สิบบาทประมาณกี่โลครับพ่อเนี่ย
ครับ ยี่สิบกว่าโลแหละ
ยี่สิบกว่าโลนะครับตกกิโลละบาทใช่ไหมโอ้นี่นี่กิโลละบาทนะโดยเฉลี่ยนะครับ
อ่า <laughs> เออขี้มันก็ยังขายได้อะ
ประมาณนี้ครับพามาชมถึงนี่เลยนะครับ แล้วก็ท่านไหนที่สนใจนะครับก็สามารถนะครับ ติดต่อตามเบอร์โทรด้านล่างคลิปวิดีโอ มาเจอกับพ่อรอได้เลยนะครับ
มาพูดมาคุยปรึกษากันได้
อ่า เพื่อสอบถามนะครับความรู้กว่าสิบปี นะครับท่านไหนที่สนใจก็เวลาเขาโทรมาหาพ่อเนี่ยพ่อให้คำปรึกษาไหม
อ่า
ให้คำปรึกษานะครับคนไหนที่แบบอยากเลี้ยง
ใช่
นะครับเอาประสบการณ์ดีๆไปนะครับท่านผู้ชมนี่ขึ้นไปข้างบนแล้วหนูๆกำลังซนเลย เยอะมากครับ อันนี้กับตัวเล็กนี่
<laughs>
นี่ครับนี่
ตัวเล็ก
ตัวเล็กครับตัวเล็ก คลอดได้กี่วันแล้วพ่อ
นี่ได้อาทิตย์กว่ามั้ง
อ๋อ
นี่ลูกแกะ
ลูกแกะครับ
ถ่ายดูลูกแกะเถอะ
อันนี้แพะใช่ไหมที่ผมถ่ายเมื่อกี้นี้เป็นแพะอันนี้แกะนี่มาดูแกะ
แพะนี่แกะ ลุกขึ้นเร็วเร็
โอ
ว้เร็ว
วิ่งเก่งวิ่งเก่ง
เร็ว
นี่ อันนี้แกะอันนี้แพะครับ ไม่แตกต่างกันเท่าไหร่นะพ่อนอกจากจะเขาโตแล้วขนมันจะเปลี่ยนเนาะ
<laughs> แต่ความความความโตพวกนี้โตเร็วกว่า
โอ้แสดงว่าแกะเขา
อ่าโตเร็วกว่า
เจริญเติบโตได้เร็วกว่า
เนี่ยดูลูกมันจะโตเร็วกว่า
โอ้ เยอะมากเยอะมาก ร้อยกว่าตัวครับท่านผู้ชม
ถ่ายพ่อพันธุ์แกะให้ดูดิ
ไหนอยู่ตรงไหนครับตัวไหน
เนี่ยไอตัวใหญ่เนี่ย
อันนี้คือพ่อพันธุ์แกะ
อ่าเนี่ย
แล้วขนเขาทำไมไม่ฟูครับ
ไม่ฟูมันเป็นพันธุ์ขนเหี้ยน
เป็นแบบนี้ โอ้
มันเป็นพันธุ์
ก็แล้วแต่พันธุ์สายพันธุ์ใช่ไหมพ่อ
ใช่
อืม นี่นะครับ
นี่มันอีที่ขนขนมันสายพันธุ์ด็อปเปอร์อ่ะมันติด
คือ ครับ ชื่ออะไรนะด็อปเปอร์
เออด็อปเปอร์เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
ด็อปเปอร์อื ม โอ้เห็นเลี้ยงเรามีความสุขครับพ่อ
<laughs>
เลี้ยงไปดูแลไปเนาะ
เออ
แล้วก็ได้อยู่บ้านด้วยเนาะ
แต่ เออจิตใจเราต้องรักมันด้วยนะ
โอ้อันนี้คือปัจจัยสำคัญเลย
เออนี่สำคัญ
สำคัญเพราะว่าต้องเขาเรียกอะไรเป็นอาชีพด้วยเนาะอีกอย่างหนึ่งก็เป็นอาชีพนะครับแล้วก็ถ้าใจรักเนี่ยมันเดินต่อได้นะ
อืม ได้เดินได้
โอ้นี่นะครับอีกหนึ่ง อี พี ครับท่านผู้ชม พามาดูทั้งแกะทั้งแพะอยู่ด้วยกันนะครับไม่เคยเห็นเหมือนกันเพราะส่วนมากเขาเลี้ยงก็คือเขาต้องแยกเนาะเนาะ
เออ <laughs> เขาแยก
แพะต่างหากแกะต่างหากแต่ที่นี่นะครับรวมกันเลยครับท่านผู้ชมแบบนี้เลยนะครับ ก็ถ้าไหนที่สนใจนะครับ สามารถติดต่อสอบถามมาตามเบอร์โทรด้านล่างคลิปวิดีโอได้นะครับ วันนี้ครับผมครับช่องนำชัยเพื่อนเกษตรนะครับกับพ่อ
ลุงรอ
ลุงลอใช่ไหมครับชื่อลุงลอนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรด้านล่างไว้นะครับท่านผู้ชมครับก็สามารถติดต่อลุงลอได้เลยนะครับตามเบอร์โทรด้านล่างคลิปวิดีโอครับท่านผู้ชม
อ่า
วันนี้นะครับต้องขอบคุณท่านผู้ชมเป็นอย่างสูงนะครับที่เข้ามารับชมนะครับแล้วก็ฝากกดติดตามนะครับกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ
อืม มาเร็ว มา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 ยัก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 
เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
อย่ายับอย่าใหญ่นะอย่านะ
อ่ะวันนี้นะครับผมต้องขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
อย่าอย่า <laughs>